สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ อีสานพาเลาะอีกแล้วนะครับ วันนี้อีสานพาเลาะ ก็จะมาเดินทางไกลนะครับ 500 กิโลเพื่อจะไปทำงานที่จังหวัด ลาดกระบังนะครับ เหตุการณ์ข้างหน้าก็จะเป็น กลุ่มเด็กแว้นนะครับ หรือว่า กลุ่ม รถทิพย์นะครับ มาดูเหตุการณ์ข้างหน้ากันเลยครับ เหตุการณ์ข้างหน้าน่าจะเป็น รถมอเตอร์ไซค์นะครับ ของเพื่อน ได้พังนะครับ ดีนะครับที่ยังจอดรอกันอยู่ นี่นะครับรถพังไปแล้ว อยู่ที่ชัยภูมินะครับ เด็กแว้น หรือว่า รถทิพย์นะครับ อยู่ที่ชัยภูมิ นี่นะครับ ราวๆสัก10 คันได้นะครับ มองจากตาเปล่า นี่นะครับ เร็วกว่าเพื่อนครับ ออกหน้าไปแล้ว ขับชิวๆครับ ประมาณ 70-80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขับไม่เร็วมากนะครับ เซฟความปลอดภัยของตัวเองด้วยนะครับ นี่นะครับก็เข้าแก่งคอยแล้วครับ หม่ำใหญ่หม่ำใหญ่เขาเจ้าว่า ศูนย์รวมหม่ำ ไผมาฮอดนี่ก็สิพากันจอดกินข้าวกินหยังแล้วนะครับ ไปกันต่อเลยครับ ข้างหน้าก็จะมี ป้อมตำรวจนะครับ ไว้ตรวจ ปัสสาวะผู้ขับขี่ เดินทาง โดยรถยนต์ และรถจักรยานยนต์ครับ อยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ แต่ตอนที่ผมไปน่าจะเช้าอยู่นะครับ จึงไม่ ตรวจ อะไรสักอย่างนะ เส้นนี้เป็นเส้นมิตรภาพนะครับ ถ้าจำไม่ผิด นะครับ 206 โล เหลือน้ำมันอยู่ 2 ขีดนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ นะครับปั๊ม ไม่ใช่ภูมินะครับ ปั๊มปตท.ไม่ใช่ภูมิ พักผ่อนครับผม หลังจากขี่รถมา3 ชั่วโมง ระยะทาง200 กิโล พักผ่อนครับ พักกินข้าวสักหน่อยครับ
โหยหาความรักความเมตตา หิวความศรัทธาความหมั่น ใจ ไขว่คว้า ความสุขความสดใส
กินข้าวอิ่มแล้วก็ ไปต่อครับผม เติมน้ำมันกันครับ เติมอีกจัก200เติมรอบนี้น่าจะถึงสระบุรีพู้นครับ คนหนึ่ง200
200
ครับ
200 พันค่ะ
ตัดไปตอนออกเดินทางเลยนะครับ เหลือระยะทางประมาณ คร่าวๆน่าจะ300กว่ากิโลนะครับ ถึงลาดกระบัง ถือว่าเป็นการเดินทางครั้งแรกนะครับ ของผมเลยก็ว่าได้ กับการขี่มอไซค์ เดินทางไกลนะครับ จากหนองบัวลำภู ไปถึงลาดกระบังนะครับ ขับแบบไม่รีบร้อนนะครับ ขับแบบชิลๆเรื่อยๆ เหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นนะครับ เจอด่านนะครับเพื่อนๆ ด่านนี้อยู่ที่ ชัยภูมิเหมือนกันนะครับ ดีนะครับที่ผมมีกล้องอยู่ ไม่งั้นอาจจะโดน เรียกนะครับ เข้าข้างทาง ข้างหน้าก็จะเป็น คันขับรถ แบบนั่งสมาธินะครับ ลูกพี่แกน่าจะ เมื่อยตูดนะครับ ขับรถอย่างเท่เลย <laughs> ผมนี่เอ้า งงเลย ขับรถสุด เท่เลยนะ ก็ถึง
เมืองย่าโมแล้วครับเพื่อนๆ
โคราชบ้านอิงนะครับ
ตอนนี้ถึงโคราช
ถึงโคราช
เมืองย่าโมแล้ว
ไม่รู้ว่าอำเภอไหนนะครับ แต่ถึงโคราช ไฟแดงนานมากครับ จุดนี้น่าจะเป็น2นาทีได้นะ สำหรับเจ้า PCX All New 160 ตัวนี้นะครับ ถือว่าตอบโจทย์นะครับ การ ขับขี่ทางไกลนะครับ รู้สึกสะดวกสบายนะครับ ขับนิ่มๆชิวๆได้นะครับ เบาะคนนั่ง เบาะคนขับอะ รู้สึกว่า นุ่มนะครับ นั่งสบาย ตูดมากๆนะครับ แต่ประมาณ ถึงประมาณ200กิโลประมาณ นี้ครับ จะเริ่มปวดตูดนิดหนึ่งนะครับ ก็ จะเข้าสระบุรีนะครับ ช่วงบรรยากาศสวยๆลืมถ่ายมาให้ ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ขวามือก็จะเป็นแม่น้ำนะครับ กับทางด่วนนะใช่ไหมครับ น่าจะเป็นทางด่วนนะ ถึงสระบุรีก็ แวะปั๊มอีกรอบนะครับ รู้สึกน้ำมัน เหลือน้อยเต็มทีนะครับ เติมอีก100นะครับ รวมค่าน้ำมันนะครับ เติมไป500บาทนะครับ เหลือถึงลาดกระบังครับ อยู่ประมาณสัก2ขีดได้นะครับ ที่ผมขับมานะครับ จะประมาณ 45 กิโลเมตร ต่อลิตรนะครับ ขับช้าก็จะ
100
ประหยัดน้ำมันนะครับ
100
ขับเร็วหน่อยก็จะ กินน้ำมันไปเยอะนะครับ สำหรับเจ้า PCX ตัวนี้นะครับ ก็เหลือระยะทางอีกประมาณ 150 กิโลเมตรนะครับ ก็จะถึงลาดกระบังนะครับ แถวนี้ก็จะเป็นแผ่นปูนนะครับ ข้างล่างนั่นก็เป็นแผ่นปูนนะครับ ตรงไปเรื่อยก็จะเจอ ค่ายทหารนะครับ ไม่รู้ว่าค่ายอะไรนะครับ เจอ XMAX นะครับ น่าจะเดินทางไปทำงานเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 4 โมงนะครับ ก็ถึงลาดกระบังเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นทางลัด ไป บริษัทพี่ชายผมนะครับ
ไปไหนต่อ
เพื่อจะไปเอา กุญแจนะครับ
ฮะ
หืม หืมหืม
ฮะ โอเค
พอดีแล้วเวลาไปสมัครงานกูก็ได้ไปซ่องเมืองพอดี โอ้ นี่บ่ทางนี้หน่อยใช่มึงว่า
เลี้ยวซ้ายเหนือทางปราบเซียนกู
อยู่
เลี้ยวซ้ายมาเลี้ยวซ้ายมา
ครับบ่เซียนก็ล่มก็ว่าอันแหล้ว แม่งทางก็เอาเรื่องแต่ว่า <laughs> ยังเก่งคักครับ <laughs> ฮะ เนี่ย <laughs> ว่าเอ้ย ใช่ต้นนานี่บ่ โอเค สร้อย ฮะ โอเค ไปทางไหน โอเค ขวามือนะ ฮะ มึงเอาไว้หันเตี๋ย นี่ว่าเห็นแล้ว ไหนมึงอยู่ไหน ฮะ มึงขี่รถมาเนี่ย
คือมาไก่ไร
ฮะ
นี่ทำแล้วกันเลย
อยู่เนี่ย
มึงจำห้องมึงจำทางห้องได้บ่ล่ะ
ได้
เอาจ้ะ
ของมึงมีอีกดอก
สอง ห้องกูห้อง27เด้อลึกนั่นละ
อ่า
มึงคิดตรงไปนี่มันก็เลี้ยวขวาไปพุ่น
จำได้อยู่
เออ เออมึงมาหอนไปเถอะวะ
ไม่บ่
ไปอยู่ หอนบ่ทำมึงวะ
ห่อนอยู่ ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับตะไคร้กดฟักตะไคร้ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ